TrailerTeller episode ที่ 5 เราจะมาพูดถึงเกมใหม่ล่าสุดในจักรวาล DC หรือถ้าพูดให้เจาะจงลงไปอีกก็คือในจักรวาลแบทแมนนั่นเองครับ ซึ่งเกมนี้มีชื่อเต็มๆว่า Gotham Knights โดยเนื้อหาทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาให้จะทำให้เกมนี้น่าสนใจสำหรับคุณผู้ชมมากแค่ไหนเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะทว่าก่อนจะเริ่มผมขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ประจำช่อง The Moof อย่าง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก CPU การ์ดจอ มอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายใกล้บ้านคุณผู้ชมที่มีกว่า 350 สาขาทั่วไทยและสปป.ลาว อีกทั้ง Advice ยังมีบริการหลังการขายทั้งซ่อมบำรุงและก็ดูแลคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมด้วย เรียกได้ว่านึกถึง IT นึกถึง Advice ครบจบในที่เดียวครับ เอาล่ะทีนี้เรามาว่ากันในเรื่องของ Gotham Knights กันนะครับ ข้อแรกก็คือเกมนี้แม้จะดูเผินๆเหมือนกับว่าจะเป็นภาคต่อของ Arkham Series แต่ถ้าพูดกันในเชิงการพัฒนาแล้ว Rocksteady ได้คืนบังเหียนในการพัฒนากลับไปยัง Warner Bros. Game Montreal ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่านี่คือบริษัทยานแม่ของทีมพัฒนาที่ควบรวมค่ายเกมอย่าง Rocksteady Studio TT Game Monolith Production หรือว่า Avalanche Software เอาไว้ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือถ้ามองให้เป็นภาพรวมนะครับ Gotham Knights ก็ยังอยู่ภายใต้สังกัดทีมพัฒนาเดิมนั่นเอง ข้อมูลที่ 2 เป็นบทสัมภาษณ์ของ Patrick Redding ผู้เป็น Creative Director ที่บอกแนวคิดในการสร้างเกมนี้เอาไว้ว่า พวกเขามีแกนหลัก 3 ข้อที่เป็นหัวใจของ Gotham Knights เลยก็คือ 1 ตัวละครสำคัญจะมีการพัฒนา แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับผู้เล่น 2 โลกของ Gotham City จะเป็นสิ่งที่ท้าทายและมอบอันตรายให้กับเราเสมอ และข้อที่ 3 ระบบการเล่นแนวซูเปอร์ฮีโร่ที่สามารถ co-op กันได้ ต่อไปประเด็นข้อที่ 3 จะปรากฏใน Story Trailer อันแรกที่ปล่อยออกมาเพื่อเป็นการบ่งบอกว่าแบทแมนนั้นได้ตายไปแล้วครับ ซึ่งเมื่อเขารู้ว่ากำลังจะตายบรูซเวนก็ได้บันทึกวิดีโอที่มีรหัส Code Black เอาไว้เพื่อฝากฝังสมาชิกทีมของเขาทุกๆคน แน่นอนว่า Batcave ที่เป็น headquarter ให้กับอัศวินรัตติกาลมาโดยตลอดก็พังพินาศไปด้วยเช่นกัน ดังนั้นตัวละครเอกที่จะมาสานต่อเรื่องราวในภาคนี้ก็คือแบทเกิร์ล ไนท์วิง โรบิน และก็เรดฮูด นอกจากนั้นมันยังมีประเด็นที่จิมกอร์ดอนตายในฉากเริ่มต้นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไปได้ว่ามันจะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอาจพุ่งเป้าไปที่แบทแมนและก็ทีมที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย ส่งผลให้ตัวเอกทั้ง 4 นั้นนอกจากจะต้องรับมือกับวายร้ายตัวจริงแล้ว พวกเขายังต้องปะทะกับกลุ่มตำรวจกอตแทมอีกด้วย ยังไงก็ตามการที่แบทเกิร์ลก็คือลูกสาวอย่างบาบาร่ากอร์ดอน มันก็ทำให้มิติของเรื่องราวนั้นน่าสนใจยิ่งขึ้นว่าสุดท้ายเกมในภาคนี้จะมีปมประเด็นอะไรให้เราได้ดูชมให้ได้ลุ้นกันบ้าง นอกจากนั้นข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่สำคัญมากๆที่ทางผู้พัฒนาออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยก็คือ Gotham Knights จะอยู่คนละจักรวาลกับ Arkham Series นะครับ ประเด็นที่ 4 ก็คือตัวละครทั้ง 4 ตามที่บอกเล่าคุณผู้ชมไปนั้นย่อมมีความแตกต่างกันในแง่ของลักษณะเฉพาะตัว ในเรื่อง Backstory หรือว่าใน part ของ gameplay ที่ดูเหมือนทางผู้พัฒนาจะใส่ระบบ Equipment และก็ Skill Move ของแต่ละคน มาให้ผู้เล่นได้ปรับแต่งกันด้วยนะครับในขณะเดียวกันฮีโร่เหล่านี้ก็คงจะมีจุดเด่นจุดอ่อนที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็ได้รับการเติมเต็มด้วยระบบ co-op ที่ทางผู้พัฒนาย้ำว่าผู้เล่นมากสุดในฉากเนื้อเรื่องจะมีไม่เกิน 2 คน ซึ่งส่วนตัวผมค่อนข้างโอเคมากๆนะครับ เนื่องจากเราได้เจอปัญหามาแล้วใน Marvel Avengers เวอร์ชัน Beta ที่พอมีฮีโร่4คนพร้อมกันในฉาก มันทำให้ทุกอย่างนั้นมั่วไปหมดรวมไปถึง frame rate ที่ drop ลงอีกด้วย ทีนี้ประเด็นของ skill พิเศษของตัวละครในฉาก trailer คุณผู้ชมจะเห็นเกจสีม่วงด้านซ้ายล่างครับที่เป็นเหมือนแถบพลังพิเศษ โดยสรุปเท่าที่ผมเห็นก็คือการใช้ skill จะเชื่อมโยงกับเกจสีม่วงอันนี้นั่นเอง ประเด็นที่ 5 ก็คือแม้แบทแมนจะตายจากไป แต่ว่าเขาก็ได้ทิ้งอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆเอาไว้ให้ฮีโร่ทั้ง 4 คน ยกตัวอย่างเช่นรถมอไซค์ของเฮียแกที่ตอนนี้แบทเกิร์ลเอามาใช้เป็นของตัวเองนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ขั้นพื้นฐานจำพวก grappling hook เป็นต้น ทีนี้ในแง่ของ gameplay ผมจึงมองว่าการที่อุปกรณ์เหล่านี้ยังถูกคงเอาไว้ ความคลาสสิกในด้านของการเล่นในแบบต่างๆ ที่เราเคยสัมผัสในเกมไตรภาคก่อนหน้า ก็น่าจะคงความขลังเอาไว้อย่างแน่นอนในเกมภาคนี้นอกจากนั้นประเด็นเรื่องของศูนย์บัญชาการใหญ่อย่างแบทเคฟที่ถูกทำลายไปแล้วทว่าถ้าเอาตามเนื้อเรื่องใน comic ฐานที่มั่นแห่งที่ 2 ที่แบทแมนทิ้งเอาไว้ให้ก็ยังมีอยู่ โดยสถานที่แห่งนี้ถูกเรียกว่า The Belfry นั่นเอง ว่ากันว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยโรบินคนก่อนนะครับภายในตึกอาคารเก่าแก่อย่างเวนทาวเวอร์ที่เป็นตึก sky high ประจำเมืองกอตแทมซิตี้ด้วย แต่ทว่าในตัวเกมจะอ้างอิงตาม comic หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ เรื่องที่ 6 เป็นจุดเด่นมากๆของเกมแบทแมนเลย ซึ่งเป็นระบบที่ผมชอบมาก นั่นก็คือการต่อสู้ระยะประชิดที่ลื่นไหล โดยถ้าเราย้อนอดีตไปในภาค Arkham Asylum นะครับระบบการต่อสู้ที่เน้นจังหวะแบบนี้ ได้พลิกวงการเกมไปมากพอสมควรเหมือนกัน เพราะถ้าเรากดพอดีแล้วก็ถูกต้องตามสถานการณ์แบทแมนจะไม่ถูกทำ damage เลยครับฉะนั้นมันจึงเป็นระบบที่ค่อนข้างท้าทายและสนุกสะใจผู้เล่นจริงๆยังไงก็ตามเท่าที่ได้ดูฉากสู้ของ Gotham Knights ผมเองก็ยังไม่กล้าฟันธงว่ามันจะยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า แต่ว่าที่เปลี่ยนไปแน่ๆก็คือ การต่อสู้นั้นดูไวขึ้นนิดหน่อยครับ แล้วก็จำนวนตัวเลข hit point ที่โชว์ขึ้นมาเมื่อเราโจมตีโดนศัตรู คุณผู้ชมนะครับคิดเห็นยังไงกับข้อเปลี่ยนแปลงในจุดนี้บ้าง ซึ่งส่วนตัวผมกลับรู้สึกว่าระบบสู้อาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะเกมใส่ element ของ Action RPG ที่มีการพัฒนาตัวละครเข้าไปก็เป็นไปได้ครับ ซึ่งหัวข้อนี้มันก็จะเชื่อมโยงไปสู่ประเด็นข้อที่ 7 เลยนั่นก็คือระบบเลเวลนั่นเองอันที่จริงแล้วระบบนี้มีตั้งแต่ภาคแรกแล้วละครับ ซึ่งเลเวลก็จะมีผลต่อการอัพ skill ใหม่ๆ รวมไปถึงการต่อยอด skill เดิมให้เทพขึ้น ฉะนั้นการอัพเลเวลก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผู้เล่นต้องเข้าไปบริหารจัดการ แต่ว่าข้อสังเกตก็คือรายละเอียดของการอัพต่างหากที่เป็นหัวข้อควรติดตามต่อไปว่า Gotham Knights จะเปิดโอกาสให้เราอัพอะไรบ้างในส่วนของการพัฒนาตัวละคร คือถ้าเราอ้างอิงคำพูดของ Creative Director ที่ผมได้แจ้งไปเมื่อตอนต้น มันก็มีความเป็นไปได้ที่ทางผู้พัฒนาจะเปิดกว้างในระบบนี้ ที่จะส่งผลให้ผู้เล่นแต่ละคนมีสายการเล่นไม่เหมือนกันก็เป็นไปได้ ประเด็นข้อที่ 8 เป็นเรื่องของระบบ co-op โดยเฉพาะข้อความที่ขึ้นมาบอกว่า Robin Join the Session มันเป็นการบอกแบบตรงๆเลยนะครับว่าแม้จะเป็นเนื้อเรื่องหลักแต่ว่าเพื่อนๆของเราก็สามารถเข้ามาจอยภารกิจในช่วงไหนก็ได้ นึกภาพเหมือนกับเกมมอนฮันที่เรายิงพลุ flare ขึ้นไปเพื่อเป็นการเปิดโหมด co-op นั่นเอง แต่ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่าเพื่อนจะเข้ามาแจมได้แค่คนเดียวเป็นทีม 2 คนเท่านั้น ประเด็นข้อที่ 9 ระบบ boss fight ใน gameplay trailer ช่วงท้ายเราจะเห็นการต่อสู้กับบอสอย่างมิสเตอร์ฟรีซด้วยนะครับ โดยระบบบอสจะมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหนผมเองก็ยังตอบไม่ได้ แต่ส่วนตัวก็รู้สึกได้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมเพราะองค์ประกอบใหม่ๆที่ได้บอกไปในประเด็นก่อนหน้านั้นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายของ RPG ที่เพิ่มเข้ามา ระบบ co-op ที่มีเพื่อนร่วมต่อสู้ด้วย หรือว่าแม้แต่ skill และก็แนวทางการเล่นของผู้เล่นแต่ละคน ประเด็นที่ 10 วายร้ายตัวใหม่ที่ไม่เคยพบเจอในเวอร์ชันเกมมาก่อนอย่างองค์กรลับที่มีชื่อว่า The Court of Owls องค์กรนี้จะอารมณ์เดียวกับกลุ่ม Illuminati ที่อยู่เบื้องหลังประเทศสำคัญต่างๆ แล้วก็คอยชักใยให้โลกดำเนินไปในทิศทางที่กลุ่มนั้นต้องการ ก็สังเกตก็คือเมื่อแบทแมนจบชีวิตลง แก๊งนี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวทันทีครับ แต่ทว่าเบื้องหลังและพวกเขามีเป้าหมายอะไรซ่อนอยู่ไม่ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่รอดูคุณผู้ชมที่อ่าน comic มาเล่าให้ฟังกันในคอมเมนต์ได้เลยครับ ใครพอรู้พอทราบก็มาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะ ประเด็นข้อที่ 11 ก็คือระบบ costume เรื่องนี้ค่อนข้างชัดว่า Gotham Knights จะใส่ part ของ cosmetic มาแน่ครับ แต่ที่ผมสนใจก็คือ costume จะใช้แนวทางกับ Marvel Spider-Man หรือเปล่า ที่ skill พิเศษบางอันนั้นได้จากชุดใหม่ๆครับ เพราะมันจะช่วยเพิ่มความน่าสนใจในการตามหาชุดเหล่านี้นั่นเองเอาละครับ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายข้อที่ 12 ก็คือ Gotham Knights จะวางจำหน่ายในปีหน้านะครับ โดยลงให้กับ PC PlayStation 4 PlayStation 5 แล้วก็ Xbox One รวมไปถึง Xbox Series X ด้วย ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบวิดีโอของ The Moof ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof ที่ลงทุกวันด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Got about a dozen people frozen here. Need paramedics ASAP. All units, shootout in progress at Elliott Center.
Multiple accidents. Too many. We can't respond to them all. Where the hell is our backup?
Hi, I'm Patrick Redding, Creative Director on Gotham Knights. On behalf of the whole team at WB Games Montreal, I'm really honored to give you a quick look at our gameplay.
Belfry, Elliott Center is covered in ice. Whatever's causing this is localized at the top.
We're going to look at a short clip from one of Gotham Knights' villain crimes in a pre-alpha build.
That's what the bike's for.
This mission is halfway through the Mr. Freeze storyline, and we're playing Batgirl a dozen or so hours into her character progression.
All units at Elliott Center. Air support inbound. Hostiles opening fire on upper floors. Air support, can you do a fly around?
Freeze has recently returned to Gotham with a mysterious agenda that involves manipulating the weather to flash freeze the city.
We need a way to get through that ice.
An important goal for Gotham Knights was that players can play all of the game either solo or in two-player co-op.
If he wants a fight, he'll get it.
We need a tank to get through that much ice!
Robin's learned how to access the Justice League satellite for short-range teleportation.
How are we supposed to stop Ice Gun?
Meanwhile, Batgirl has mastered some more familiar techniques. And developed a few new ones of her own.
Montoya here. Heard you're down there having some fun.
Fun's one word for it.
Just a heads up, that chopper's under orders to fire on anything that moves inside.
The Gotham City Police. Drop your weapons or we will open fire. Returning fire!
The storm is getting worse. You need to hurry and find a way inside Elliott Center.
The GCPD chopper made that part easy. This doesn't look up to code. Whoa! If anyone asks, I meant to do that.
I won't say a word.
Tours were still going on when Freeze came through.
Those poor people. They didn't stand a chance.
Gotham Knights is built to let players approach each challenge with their preferred style and their preferred build.
You know how cold it is up there, right? You want to die of exposure? Be my guest.
This will only take a second.
Check it out! What the hell is she doing? Keep them occupied!
No precision!
Tag, you're it. Not the safest time to take the elevator.
You'd rather take the stairs?
These cables on the floor. Guaranteed they lead to Freeze. Belfry, status.
Countless dead, and the temperature's still falling.
We need to stop this, now.
Belfry wasn't kidding about this storm.
Almost there. I see the weather machine, ready with the disruptor.
That thing's drawing so much power.
Field disruptor's in place. It's charging.
Get away from my storm engine!
Is that what you're calling it? You don't want to be on the roof when this disruptor goes off, trust me.
Irrelevant. I already have what I need. The storm has risen over Gotham. Nothing can stop it.
We'll see about that.
You cannot run from me!
An important element of Gotham Knights is that as the player increases in power and ability, their foes keep pace. So confronting a villain like Mr. Freeze can be a very different proposition at level 5 or at level 15. And not just in terms of stats, but in the kinds of attacks and defenses they bring to bear. And that was just a short peek at Gotham Knights. We're going to have more to show you in the future.
In breaking news, we've received reports of an explosion somewhere north of the city.
We're still waiting for the police to confirm if there are any victims. This story is evolving rapidly. Please bear with us.
We heard this really loud boom. There was smoke everywhere.
Emergency services have confirmed that they've discovered a body buried in the wreckage. We're still waiting for further details.
Many emergency vehicles are on site.
It appears that a large portion of the building has actually collapsed.
In international news, an explosion rocked Gotham City earlier today.
We are now able to confirm that billionaire philanthropist Bruce Wayne is.
If you're watching this, I'm dead. This is a code black. This message was automatically triggered when I destroyed the cave and everything it contained. We both know it won't take long for Gotham's criminals to realize the Batman is gone. And you can't count on the GCPD. Haven't trusted us since Jim died. Gotham will need its protectors more than ever. I'm leaving you the Belfry as base of operations. Some of the technology is outdated, but it has the gear you need and all of my files. You've always had my back when I needed you. I know you'll keep Gotham safe. Good luck. And goodbye.
No one talks about them. Not a whisper word is said. For if you try to crush them, then the town strikes you dead.